ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้รถไฟชานชาลาที่หนึ่งสามห้าได้เทียบชานชาลาแล้วค่ะ
ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวผมขอเดินไปดูที่ขบวนรถไฟก่อนนะครับ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินประกาศแบบนี้มาก่อนเลย โอ้แม่ครับตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ เออพวกคุณทำอะไรกันอยู่นะครับ เอ้าพ่อนี่นะพ่อทำอะไรอ่ะ
อย่าอย่าเข้ามานะลูก ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
เอาแต่ว่าผมกับแม่ต้องออกเดินทางโดยใช้รถไฟขบวนนี้
ไม่ได้นะอย่าเข้ามาเด็ดขาด
ทำไมอะครับ
ตรงนั้นมี Skibidi Cat อยู่ แล้วพวกมันกำลังจะกินกันเอง
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปจับกินซะหรอก ออกไปเลยรถไฟขบวนนี้ไม่ต้องการ
เราไม่ต้องการแมวให้อยู่ในรถไฟขบวนนี้ ออกไปซะเจ้าแมว
ในที่สุดพวกเราก็ต้องเดินกลับบ้าน เฮ้ยเป็นเพราะแมวตัวนั้นตัวเดียวเลย
ไม่ต้องบ่นหรอกนะจ๊ะลูกจ๋า
ทำไมล่ะคะแม่ หนูเกลียดแมวที่สุด เออฉันก็เกลียดแมวแต่ว่าเออดูตรงนั้นดิ ทำไมตัวมันใหญ่ปึ้มขนาดนั้นน่ะ
แม่คะมันจะกินพวกเราหรือเปล่า ลูกๆไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะจัดการเจ้าแมวจรตัวนี้เอง เจ้าเหมียวไปไกลๆเลยนะ เห็นไหมจ๊ะเพียงแค่แม่ส่องแสงใส่หน้ามันเท่านั้นมันก็สลบไปแล้ว
แม่คะ
อย่าเข้ามานะ